สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ มาทักทายผู้ชมด้วยการมา
อันนี้เป็นหอมบัวเลยนะคะ
ทำความสะอาดหอมบัวเลยนะคะ กระถางนี้เป็นหอมบัวเลยปลูกไว้ตั้งแต่โน้นเลย ต้นฝนปีที่แล้วผ่านแล้งผ่านหนาวอะไรมานะ เนื่องจากว่าปลูกเยอะมันก็ไม่ค่อยได้กิน ทีนี้มาแล้งปีนี้นะคะ ใกล้ฝนกำลังจะมาแล้ว จำได้ว่าทุกปีนะคะ ช่วงเด็กๆปิดเทอมใกล้จะเปิดเทอมเนี่ยจำได้ว่าทุกปีจะต้อง ดูแลหอมบั่วที่กระถางเก่าๆที่มันไม่สวยนะ เอามาบำรุง ดูแลใหม่เด็ดใบเก่าออกเพื่อเตรียม รดน้ำใส่ปุ๋ยคอกนะคะ จะไม่ใส่ปุ๋ยเม็ดนะเนี่ย ไม่ใส่ปุ๋ยเม็ด ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ดินธรรมดานี่แหละนะคะ ทำความสะอาดดูแลนะ เพียงแค่ปุ๋ยคอกใส่นิดเดียวนะ เท่านี้นะคะ ก็ไม่ยากแล้วนะคะ ก็จะเด็ดใบเก่าออกเรื่อยๆ ว่างๆ นั่งทำความสะอาด หอมบั่วปลูกไม่ยาก ดูแล วันละนิดวันละกระถางไปนะคะ หอมบั่วเป็นผักคู่ครัว แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนก็เลยจำเป็นต้องปลูกไว้ เพราะว่า ดึกดื่นเที่ยงคืนก็สามารถเก็บกินได้นะ อันนี้เป็นปุ๋ย ขี้หมูนะ วันนี้หาได้ขี้หมูนะ ขี้หมูก็ใส่ได้ สวยงามเหมือนกันนะคะ เอาเทใส่ไปก่อนหลังจากทำความสะอาดใบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาขี้หมูเทใส่ลงไปนะ เอาใส่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ <laughs> แล้วก็พรวนดิน เวลาเราพรวนดินขี้หมูอะไรต่างๆ ก็จะได้ลงไปด้วย ที่เหลือก็จะเทรวมกันไว้ เดี๋ยวจะเอากระมังซ้อน เสียดายน้ำนะคะ จะรดน้ำแล้ว เดี๋ยวพรวนดินอีกครั้งหนึ่ง ยังพรวนดินไม่ดี พรวนเพื่อให้ รากนะ ดึงรากออกมารอบๆข้างกระถาง นี่ รากก็จะได้ออกมาหากินข้างกระถางง่ายๆ พรวนไป ขณะพรวนขี้หมูที่เราเอามากบปุ๋ยคอกที่เราเอามากบอยู่ข้างหน้ากระถางก็จะผสมดินลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดอย่างดี นะ จะได้ เรียบร้อยนะคะ ปัญหาหมักหมม ของความสกปรกมันก็จะได้ไม่ตามมานะ ทำความสะอาด เศษขยะ แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนก็จะกวาดเอาไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้ง ก็จะเอาไปทำดินหมักต่อไปนะคะ เอาไปเทรวมกันไว้ มันก็จะกลายเป็นดินหมักไปเลยนะคะ เนี่ย อย่าทิ้งนะ นี่เอามาเทตากแดดที่เห็นภาพขาวจ้าอยู่กลางแดดเลยนะคะ ก็จะตักเอาน้ำในนี้แหละ ตรงนี้เป็นบ่อพักน้ำ ข้างล่างก็เป็นปลาด้วยนะ เอามาลดเลยนะคะ เนี่ย การบำรุงดูแลหอมบั่วง่ายๆ อันนี้กระถางนี้ก็ ดินเริ่มแน่นก็จะเอามาพรวนดิน อันนี้ รดน้ำบ่อย ดูแลบ่อย ปุ๋ยคอกที่เหลือนะ ปุ๋ยขี้หมูที่เหลือก้อนใหญ่ก็จะทำบี้ๆหน่อย แต่ ไม่ได้ใส่ถุงมือต้องขออภัยนะ จับเสร็จก็ไปล้างมือดีๆนะ แม่ใหญ่ก็จะไปล้างมือซักผ้าดีนะ ทำความสะอาดตัวเอง นี่ก็พรวนดินใส่แล้วพรวนดินเลย เคล็ดลับทำไมใส่แล้วค่อยพรวนดิน เพราะว่าเวลาขณะเราพรวนดินเนี่ย ขี้หมูก็จะได้ลงไปผสมดินข้างล่างลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะมันก็เค็ม ใส่พอดิบพอดี พรวนดิน นี่ ถ้าทำแบบนี้ ทำไม่บ่อยนะคะ ไปแค่ปีละครั้งนะ ถ้าพรวนดินเสร็จแล้วยังเห็นใบไม่สวยๆก็เก็บออก ใบนี้ไม่ได้เอาไปทิ้งนะ ก็เก็บไปรวมๆกันไว้ทำกับข้าวได้ เห็นไหม ใบตั้งตรงเลย เอาใบที่โน้มเอียงออก ใบใหม่ก็จะตั้งตรง ก็จะทำให้ หอมบั่วเราสวยนะ ใครชอบการปลูกหอมบั่วนะ ก็ลองติดตามลองดูนะ เดี๋ยวเอาน้ำที่เดิมนี่แหละมาลดนะ บ่อเลี้ยงปลา กันลูกน้ำยุงลายลงนะ ยุงลงไปไข่ นี่ลดลงไปเลย อีกไม่นานก็จะฟื้นตัวแล้วก็จะสวย นี่ก็เหมือนกันนะ ปลูกไว้ประจำ ติดตามชมหอมกลุ่มนี้นะคะ หอมชุดนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าฝน ปลูกแบบนี้รับรองว่าไม่เน่าไม่เปื่อยแน่นอนนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากเลยดูจบนะ บอกเลยว่าเคล็ดลับถ้าอยากมีหอมกินตลอดนะ ปลูกเลย ปลูกแล้วแรกๆอาจจะอยู่ในร่มก่อน ต่อไปเอาไปวางกลางแจ้งเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวหอมบั่วจะตาย ผักหอมบั่วทรหดอดทนที่เห็นนี้เห็นไหมอันนี้ปลูกคลิปก่อนนะคะ ก็จะเริ่มปลูกไปเรื่อยๆแล้วนะ ใครรักใครชอบก็รอติดตามชมคลิปใหม่ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ